สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mew Mazda นะครับสำหรับวันนี้ครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา UPDATE ก่อนส่งมอบนะครับเป็น Mazda 2 รุ่น C คันนี้เลยนะครับเป็นสี Platinum Quartz นะครับคันนี้ก็คุณลูกค้านะครับเดินทางมาจากโคราชเลย ก็จะมารับรถในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยคันนี้ครับว่ามีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ คันนี้นะครับเป็น Mazda 2 1.3 รุ่น C นะครับ4 ประตูสี Platinum Quartz นะครับ เหมาะกับเป็นรถคันแรกมาก ๆ เลยนะฮะสำหรับราคาตัวรถนะครับรุ่น C เนี่ยอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ คันนี้เตรียมตัวส่งมอบครับเป็นรถของคุณธนานะครับ คุณธนาเดินทางมารับรถจากโคราชเลยนะฮะจะมารับรถในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาชมรอบคันนิดนึงนะฮะ ในส่วนของออปชันนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟแบบ LED Projector นะครับ พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติมาให้นะครับ เราตั้งโหมดออโต้อย่างเดียวนะ ไฟจะเปิดปิดให้เองนะครับ เป็นไฟ LED สีขาวด้วยนะครับ ล้อแม็กครับ เป็นขอบ 15 นิ้วนะครับ บางรุ่นจะเป็นล้อกระทะนะฮะ แต่ว่า Mazda 2 รุ่น C นะครับ ราคา 599,000 บาท ให้ล้อแม็กมาให้นะครับ เป็นสีนี้เลยขอบ 15 นิ้วนะครับ ประกบด้วยยาง 185 65 R15 นะครับ นี่ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกทางด้านข้างนะครับ มีไฟที่เป็นไฟเลี้ยวมาให้นะฮะตรงนี้นะครับ รุ่น 4 มีมาให้นะครับ พร้อมกับ Smart Keyless ครับ เอาไว้ล็อกรถ ปลดล็อกรถนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องหยิบกุญแจออกมา แต่ที่บอกว่าสำหรับมือใหม่นะครับเหมาะมากๆ เพราะว่าในรุ่นนี้นะครับ นอกจากราคาเบาๆแล้วเนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดมาให้เลยนะฮะจากโรงงาน ไม่ได้ไปตัดต่อใส่เพิ่มแต่อย่างใดนะครับ คันนี้มาจากสเปคโรงงานเลย พร้อมตัวกล้องมองหลังนะครับ เป็นกล้องถอยหลังนะฮะ ถอยจอด ทำให้มือใหม่เนี่ย ถอยจอดเข้าซองเข้าซอยได้ง่ายมากๆนะครับ มาดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับของรถคันนี้นะครับ เน้นใช้งานเรียบง่ายนะครับ คลิปกันสาดไม่มีนะฮะที่เพื่อนๆเห็นนะครับคันนี้คือ คุณลูกค้าเนี่ยตั้งใจจะไม่ติดนะฮะ เราก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นให้นะครับ ตรงนี้มีติดฟิล์มกันรอยนะครับ เป็นฟิล์มใสให้นะครับ4ชิ้นนะครับ นี่เป็นฟิล์มเบ้ามือจับนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นรอยได้ง่ายมากๆนะครับ ก็ติดฟิล์มให้จากศูนย์เลย ในส่วนของภายในครับเดิมๆ standard ครับ เป็นเบาะผ้านะครับในรุ่น C ให้ความนุ่มสบายแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันสักนิดนึงนะอันนี้ครับเป็นภายในของรุ่น C นะครับ นี่ตรงนี้จะมีหน้าจอขนาด 7 นิ้วมาให้นะครับเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะครับเวลาที่เราถอยจอดนะครับนี่เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยจะขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับพร้อมเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะฮะ เป็นสเปคจากโรงงานอันนี้จะเป็นสเปคของตัวรถนะครับไฟหน้านะครับมีระบบอัตโนมัตินะครับตรงนี้ เราสามารถปรับเป็นโหมดออโต้ได้นะครับ นี่ พอตั้งเป็นโหมดออโต้เนี่ย เวลาตอนกลางคืนหรือว่าขับเข้าห้างนะครับไม่ต้องไปปรับอะไรเลยไฟเนี่ยจะเปิดปิดให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ พร้อมระบบปัดน้ำฝนที่เป็นอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะฮะนะ พวงมาลัยนะครับให้มาเป็น multifunction นะครับสามารถปรับเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับ ตัวกระจกทางด้านข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เราสามารถพับเป็นไฟฟ้าได้ด้วยนะฮะนี่ ในรุ่นนี้คือ 599,000 บาทนะครับเป็นรุ่น C นะครับจัดมาให้แบบนี้เลยปรับซ้ายขวาได้หมดนะฮะผ่านปุ่มควบคุมบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับนี่ทั้ง4บานนะครับเราสามารถปรับได้เลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มล็อกประตูนะครับล็อกปลดล็อกอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าปัดนะครับของเขานะครับ ก็สีขาวดูเรียบง่ายนะครับ มีแสดงค่าเกียร์นะครับตรงนี้นะครับพร้อม รอบเครื่องแล้วก็รอบความเร็วนะครับนี่ นะฮะ ในส่วนต่อมานะครับบริเวณคอนโซลทางด้านหน้านะครับตรงนี้เราใช้เป็นวัสดุที่เป็นดำเงานะครับดูให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะสำหรับรุ่น C นะครับแอร์เป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะครับนี่เราให้แอร์ออโต้มานะฮะรุ่น C นะครับ การใช้งานนะครับอันนี้คือปิดแอร์นะฮะแล้วก็เปิดออโต้เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวอุณหภูมิเนี่ยมันจะปรับเองนะครับตามที่เราตั้งไว้ก็คืออยู่ที่ปุ่มนี้ ถ้าสมมติเราอยากจะปรับเป็น 25 ก็เซตตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวเขาจะปรับ โดยอัตโนมัติให้เองนะครับ ในส่วนของระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์แบบ Step Auto นะครับสามารถปรับเป็น manual ได้เป็น 2 ระบบนะครับตัวเกียร์ของ Mazda เนี่ยจะเป็นแบบ 6 speed นะครับเราสามารถปรับเกียร์ได้เลย เข้าเกียร์ D แล้วก็ปรับมาโหมด M นะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเวลาที่ขับขึ้นเขาหรือทางลาดชันนะครับเราสามารถปรับเกียร์ได้เลยสังเกตทางด้านซ้ายมือนะฮะ M1 M2 อันนี้ก็คือเกียร์ 1 เกียร์ 2 ที่เราปรับเองนะครับนี่ครับปรับผ่าน ตรงคันเกียร์บริเวณตรงนี้นะครับตัวเกียร์จะปรับได้ 6 speed ด้วยกันนะครับเวลาเราขับขึ้นทางลาดชันนะครับสามารถปรับเป็นโหมด manual ได้เลย มีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับอันนี้โหมดสปอร์ตไว้เวลาที่เราเร่งแซงรถใหญ่ๆรถ10ล้อนะครับเปิดใช้งานชั่วขณะอัตราเร่งจะดีขึ้นมากๆส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมบริเวณหน้าจอทั้งหมดนะครับ สามารถปรับหมุนค่าต่างๆผ่านทางหน้าจอได้ทั้งหมดนะฮะหน้าจอของเราเนี่ยนอกจาก Entertainment ต่างๆนะครับสามารถดูค่าการใช้งานต่างๆได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ อย่างเช่นตรวจเช็คระยะนะครับ หรือว่าดูสถานะตัวรถมีการผิดปกติอะไรต่างๆเนี่ยก็คือดูผ่านทางหน้าจอได้ทั้งหมดเลยนะครับ หน้าจอเรายังรองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับพวงมาลัยจะปรับได้ 4 ทิศทางนะฮะ จะมีปุ่มปรับ อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่นะ เราก็ปลดล็อกนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นดึงลง ยืดเข้ายืดออกได้นะฮะ นี่นะฮะ ดึงเข้าดึงออกได้ นะครับ ในบางรุ่นเนี่ยจะปรับได้แค่ขึ้นกับลงนะครับ ในรุ่น 4 เราปรับขึ้นลงดึงเข้าดึงออกได้นะครับ นี่นะ Mazda 2นะครับ มีรุ่น 4 แล้วก็ 5 ประตูนะครับ ให้เลือกนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่น 4 ประตูนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ติดตั้งในรถคันนี้นะครับ ภายในนะครับ ตัวฟิล์มจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะจากทางรามิน่านะครับ ที่เรามีติดตั้งไปให้นะฮะ นี่ นะครับ คันนี้นะครับ คุณลูกค้านะครับเลือกเป็นบานหน้า 40% นะครับ คู่หน้า 60 คู่หลัง 80 นะครับ นี่นะ แล้วก็บานหลังเลย 60 นะครับ จัดให้ได้หมดนะครับ แจ้งมาอยากได้แบบไหน จัดให้ได้หมดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู พื้นที่นะครับ บริเวณแถวที่ 2 กันบ้างนะฮะ ส่วนนี้ครับเป็นบริเวณเบาะในแถวที่ 2 นะครับ ต้องบอกว่าการใช้งานนะครับนั่ง 4 คนได้สบายๆนะฮะอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยถ้า 4 คนถึง 5 คนถือว่าเพียงพอนะครับ นี่จะประมาณนี้นะฮะ เบาะทางด้านหลังสามารถพับได้นะครับ นี่ทั้ง 2 ส่วนเลยเป็นแบบ 60 แล้วก็ 40 นะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ แผงข้างนะครับทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นผ้าเหมือนกันนะในรุ่น 4 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ ของรุ่น Mazda 2 4 ประตูกันนะฮะ นี่ เก็บของได้เยอะนะครับ แล้วก็บริเวณทางด้านหลังเนี่ยลึกมาก มีถาดท้ายนะครับ แถมให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ส่วนเบาะหลังนะครับ พับได้ 60-40 ตัวนี้จะเป็นปุ่มพับเบาะนะฮะ ดึงนะครับ ดึง แล้วก็เข้าไปดันเบาะได้เลย เดี๋ยวลอง พับให้ดูนะครับ สักหนึ่งข้าง นี่นะ เวลาพับเรียบร้อยนะครับ นี่จะประมาณนี้นะฮะ เราสามารถเก็บของได้เลย ถ้ามา 3 ท่านเลือกพับฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้นะครับ มาตรวจเช็คอุปกรณ์กันนิดนึงนะครับ มีหูลากจูงนะครับ อันนี้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ หูลาก ครบถ้วน คุณลูกค้ามาไกลเนี่ยต้องเช็คให้แบบ ละเอียดเลยนะฮะ จัดให้แบบเนียนๆนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Mazda 2 รุ่น C นะครับคันนี้นะครับเตรียมตัวส่งมอบในวันพรุ่งนี้ครับก็เอามาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะฮะสำหรับใครที่หารถใช้งานคันแรกนะครับ Mazda 2 รุ่น C ถือว่าเป็นรถที่เหมาะมากๆนะฮะเพราะว่าอุปกรณ์ออปชันเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดตก่อนส่งมอบครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ